พระปิดตามหาลาภพิมพ์ตะพาบใหญ่เนื้อผงจุ่มรักดำทั้งองค์ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี ยุคต้น สร้างราวปีพ.ศ. 2490 กว่าๆค่ะ หลวงพ่อทองสุขท่านได้เริ่มสร้างพระตั้งแต่ประมาณปี 2490 กว่าๆเรื่อยมาจนถึงพ.ศ. 2520 กว่าๆการสร้างและปลุกเสกแบ่งเป็น 3 ยุค คือยุคต้น ยุคกลาง และยุคปลาย โดยพระปิดตาที่ท่านสร้างขึ้นนั้น ต่างได้รับความนิยมด้วยกันทั้งสิ้น ยิ่งโดยเฉพาะพิมพ์ตะพาบ พิมพ์สะดือจุ่นแขนล่ำ พิมพ์สองสะดือ ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ พระปิดตายุคต้นปี 2490 กว่าๆนั้น จัดว่าเป็นพิมพ์นิยมและได้รับความนิยมอย่างมาก การสร้างพระปิดตาของท่าน กล่าวกันว่าเป็นการรวบรวมผงพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของสำนัก โดยเฉพาะผงของหลวงปู่เอี่ยม ปัทมนามะ อดีตเจ้าอาวาสรุ่นแรก และผงของหลวงปู่กลิ่น พระอาจารย์ของท่าน เป็นส่วนผสมสำคัญไปด้วยทุกครั้ง ถือว่าพระปิดตารุ่นนี้ครบทั้ง3อาจารย์ในองค์เดียว พระปิดตามหาลาภหลวงพ่อทองสุของค์นี้เป็นยุคต้น ดูจากเนื้อหาและลักแดงๆ จุ่มหนาๆออกดำ พระสวยอ้วนล่ำดูง่าย เนื้อหาจัดจ้าน พระหนาแข็งแรง พุทธคุณครบทุกด้าน ทั้งด้านโชคลาภโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม มหาบารมี มีอำนาจวาสนา เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีครบสูตร ผู้บูชามีประสบการณ์มากมายค่ะ พระปิดตามหาลาภพิมพ์ตะพาบใหญ่ เนื้อผงจุ่มลักดำองค์นี้ สวยเดิมๆ ผิวเดิมๆ หิ่งๆ พระสวยสมบูรณ์ หายากมากๆ ฝากกดติดตามช่องพระเครื่องคุณเบญด้วยนะคะ และถ้าสนใจพระองค์นี้ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ